เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ นะครับ ก็เดินทางเข้ามาสู่สิ้นปีแล้วนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin วันนี้ตัวเกมนะครับก็ได้ทำการอัปเดต patch ล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับ มีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวเรารับชมกันเลยแล้วกัน ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วย
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับผมนะเซอร์เอ็กนะ ก็วันนี้นะครับ มีข่าวมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ก็คงจะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนักนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ทางตัวเกมได้อัปเดตมาแล้วนะครับสำหรับ Happy Halloween นะครับ ความสนุกและความตื่นเต้นนะครับ กับกิจกรรมมากมายนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาอ่านได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ บอกได้เลยว่าแน่นๆ เบิ่มๆทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะครับ บอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับ รวมไปถึงวันนี้นะครับผมจะมาสรุปย่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ย่อๆด้วยนะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดนะครับกับ Ragnarok Origin Server Global นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนเลยแล้วกันไปดูกันสำหรับในส่วนหน้าเว็บไซต์นะครับ Ragnarok Global นะครับ ประกาศอัปเดตวันที่ สิบแปด เดือน สิบ นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ มีอะไรใหม่บ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกเลยครับก็คือ Moonlit Arena นะครับ การต่อสู้ที่เป็นธรรมในโหมด ห้า วี เอส ห้า นะครับ ก็คือ Moonlit Arena นะครับ ซีซั่นหนึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด นะครับ เวลาตีห้าถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ ก็บอกได้เลยว่าระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งจะจัดทุกๆวันศุกร์และวันอาทิตย์นะครับ เวลาเที่ยงนะครับ ถึงเวลาเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะมีระบุไว้แล้วนะครับสำหรับ Job Build Class สอง จาก เก้า อาชีพ ให้คุณเลือกได้แต่ละ Job Build นะครับและแนะนำให้คุณเลือกลักษณะทั้ง หก อย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรม ห้า วี เอส ห้า เนี่ยนะครับ เพื่อนๆนะครับจะสามารถเข้าร่วมระบบได้นะครับ แล้วก็ระบบนะครับจะทำการจับคู่นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีการตอบสนอง สามสิบ วินะครับ ระบบจะยุติการจับคู่ทันทีนะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับลองมาอ่านรายละเอียดกันเองแล้วกันนะครับสำหรับของรางวัลนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สองนะครับ ยกระดับ War Guild นะครับให้มีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือการยกระดับวิธีการเล่นของ War นะครับ ก็คือ จี วี จี นั่นแหละนะครับ ให้มีความสนุกและน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะมีความสนุกเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของหัวข้อที่สองอันนี้นะครับ แล้วก็อีกข้อนึงนะครับ ข้อที่ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากที่สุดนะครับ กิจกรรม halloween นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ patch นี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของหัวข้อ สามจุดหนึ่ง นะครับ กิจกรรม halloween นะครับ Login ล็อกอินทุกวันระหว่างวันที่ สิบแปด นะครับ เวลาตีห้าถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็อยู่ทั้งหมด สิบ วันนะครับ ได้รับรางวัลตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของพวกใบ ticket ต่างๆนะครับ ก็ถ้าเกิดล็อกอินสะสมครบ เจ็ด วันนะครับ จะได้จะได้ number one refying ticket นะครับ ทั้งสิ้น สิบสี่ ใบนะครับ อันนี้ก็คือห้ามพลาดแน่นอนนะครับ ในส่วนของไอ้ใบอันนี้นะครับ มันน่าจะเป็นใบที่สามารถเอามาแลกของรางวัลต่างๆ ได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็กิจกรรมสามขีดสองนะครับ Trick or Treat นะครับ ก็เมื่อทำกิจกรรมประจำวันสำเร็จในแต่ละวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ก็จะได้รับในส่วนของลูกกวาดนะครับ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับ Halloween Push นะครับ เมื่อพบเด็กๆมาขอลูกกวาดขณะอยู่ในเมืองหลักนะครับ เมืองใดเมืองหนึ่ง ทุกๆ ครั้งที่ให้ลูกกวาดแก่เด็กนะครับ จะได้รับในส่วนของ Trick or Treat Gift นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ ว่ามันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มีแล้วก็นี่เลยนะครับ แล้วก็แล้วก็นี่เลยนะครับ คือมันจะได้รับ buff จำกัดเวลาเป็นต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอกิจกรรมนี้มาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กิจกรรมหัวข้อสามขีดสามนะครับ Flower Court นะครับ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาอีกแล้วนะครับ ถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนอีกแล้วนะครับ ทุกค่ำคืนเวลานะครับ สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ จะมี Flower Cart เคลื่อนที่ไประหว่างรอบพอนเทล่านะครับ อันนี้คือเราสามารถที่จะติดตามได้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ สามจุดสี่ นะครับ การผจญภัยในวัน halloween นะครับ ก็ได้รับนี่เลยนะครับ ของรางวัลต่างๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆลองมาอ่านรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับ มีคืนหวีดนะครับ แล้วก็ร้านค้า halloween นะครับ ตรงนี้ก็จะได้รับในส่วนของพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ ในส่วนของกิจกรรม halloween นั่นแหละนะครับ เอามาแลกของได้นะครับ ใน costume นั่นเองเนาะ แล้วก็สามขีดเจ็ด สามขีดแปด สามขีดเก้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมรางวัลต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะเลือกรับและเลือกซื้อได้นั่นเองนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สี่นะครับ number one raffle นะครับ ก็กิจกรรมรับรางวัล number one raffle จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด นะครับ ถึงวันที่หนึ่งนะฮะ ก็อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ มาลองเล่นกันด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกแบบจับฉลากหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการจับรางวัลนะครับ ก็มีการจับแบบ สิบ ครั้งเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ การกดซื้อคล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับ กิจกรรมนี้ก็คือชวนเพื่อนเล่นเกม ห้า คนนะครับ ได้รับนี่เลยนะครับ เหรียญแมว หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมเดิมที่มันเคยเข้ามาแล้วนะครับ เสีย หกสิบ บาท แล้วก็ชวนเพื่อนมือใหม่นะครับ ทั้งหมด ห้า คนเข้าร่วมทีมนะครับ ก็ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญไปเลยนะ ก็ถือว่ายากเหมือนกันนะครับ ลองมาอ่านเงื่อนไขดีๆก่อนนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับหกนะครับ มีการปรับเวลาของ Dimension Drill นะครับ ในซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็เวลาของ Dimension Drill นะครับ ในซีซั่นนี้จะยืดเวลาออกไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาถึงวันที่ หก นะครับ จนถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับ ในตอนเดิมนะครับ เปิดให้บริการในวันอังคารและวันพฤหัสเวลา ยี่สิบจุดห้าห้า นะครับถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามสิบ ถูกแก้ไขเป็นวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ งานเข้าแล้วทีนี้ <laughs> วันศุกร์ไม่ได้พักแล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับทอคลับนะครับแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับทอคลับนะครับโปรดติดตามประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกจุดหนึ่ง นะครับเพิ่มฟังก์ชันการแสดงตัวอย่างข้อมูล Awaken Card นะครับแล้วก็การ์ดโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ หกจุดสอง เพิ่มฟังก์ชันการคัดกรองระดับคุณภาพของการ์ดนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันเนาะแล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับเพิ่มรายการใหม่ใน อาร์ โอ Shop นะครับรวมไปถึง Wishing Costume ด้วยนะครับก็คือตู้ใหม่นั่นแหละนะครับก็เป็นตู้ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้แล้วนะครับสำหรับชุดหน้าหนาวนะฮะก็ถือว่าน่ารักดีเหมือนกันนะครับใครที่สายแฟชั่นนะครับสายเก็บสะสมนะครับห้ามพลาดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า status จะเป็นอย่างไรด้วยนะครับสำหรับ costume ใหม่นะก็ถือว่าน่ารักนะนะครับเป็นชุดแบบว่ายุคปัจจุบันนะครับมีแมสให้ใส่ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าแว่นตาผู้หญิงเนี่ยควรจะต้องมีนะครับน่ารักสุดๆนะฮะแล้วก็ pass ใหม่นะครับ เจ็ดจุดสอง นะครับก็เป็นกิจกรรมล่าสุดนะครับสำหรับในส่วนของ Battle Pass นั่นเองนะครับก็คือกิจกรรมชุดตุ๊กตาไก่งวงนะครับก็ใครที่ชอบสะสมแฟชั่นก็นั่นแหละนะครับห้ามพลาดแน่นอนนะครับเสียไปเลยครับเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ นะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เข้ามาในตอนนี้นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับแล้วก็ข้อเก้านะครับปัญหาที่ได้รับการแก้ไขนะครับหนึ่งเลยนะครับแก้ไขปัญหานี่เลยนะครับการแสดงผลของ Flower Is นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับ status ของอาวุธต่างๆด้วยนะครับแล้วก็มีการปรับแสดงค่าไอคอน buff ต่างๆนะครับแล้วก็มีการปรับปัญหากลไก mvp ที่สามารถเอาชนะ Blacksmith Cannon แบบผิดกฎผิดปกตินะครับแล้วก็มีแก้หลายๆอย่างมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงข้อสุดท้ายนะครับมีการประกาศเนื้อหาเวอร์ชันใหม่ล่วงหน้านะครับ dungeon ใหม่การแข่งขันใหม่วิธีการเล่นกิลแบบใหม่ๆแล้วก็การปรับปรุงวิธีการเล่นแบบตอบคำถามใหม่นะครับก็หลักๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับการสรุปในส่วนของ patch อัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง NutserX นะครับก็ตอนนี้เล่นเสกอยู่นะครับบอกแล้วเลยว่าชีวิตเปลี่ยนไปดีขึ้นมากๆนะครับจากที่ตีใครไม่เข้าตอนนี้ก็ฮิตสองฮิตก็นอนแล้วนะครับสำหรับในส่วนของอาชีพนี้เนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับจะมาอัปเดตข่าว ro Origin ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับแล้วก็อาจจะมีการย่อบ้างนะครับสรุปให้บ้างหรือว่าพูดผิดหรือว่าอาจจะไม่ตรงบ้างนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับหรือว่าไม่มีภาพประกอบยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับในส่วนของการรีวิวการอัปเดต patch ต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมารีวิวตัวละครนี้ให้ดูกันนะครับหลังจากที่ผมได้ของใหม่มานะครับยังไม่อยากอวดนะเดี๋ยวไปดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับบ๊ายบาย